สวัสดีครับ และวันนี้นะครับผมนะครับแอดมินโดมอนนะครับ ก็ได้พาทุกคนมาที่ห้องเรียกว่าห้องเรียกว่า แหล่งมั่วสุมของเราดีกว่า <laughs> ชื่อว่าห้อง Greanfamily แฟนเพจนะครับอยู่ตอนนี้อยู่ที่เซิร์ฟหนึ่งเออเซิร์ฟเด็กโสดปีหนึ่งอ่านะครับ แล้วก็ตอนนี้เรียกว่าเรียกว่าไอพูดว่าอะไรดีอะมารวมญาติอย่างนี้ดีกว่า ใช่ไหม ก็ตอนนี้นะครับมีกันอยู่ห้าคนนะครับ คนแรกนะครับที่อยู่ด้านหน้าสุดนะครับมาเตอร์ครับนี่นะครับมาเตอร์นะครับชื่อในเกมนะครับ ชื่อว่าแฟนฉันปัดนะครับนี่มาเตอร์แล้วคนที่สองนะครับที่เพิ่งวิ่งมาทิ่มตูดมาเตอร์นะครับนี่ครับส้มซ่านะครับคือแอดมินส้มซ่าส้มส้มส้มซ่าจี๊ดสุดๆของเรานี่เองนะครับ และอ่าอีกคนนะครับ ว้าวพุ่งปีดเออใครวะแนะนำตัวเองหน่อย <laughs>
เบสครับเบส
เออใช่เบสนะครับ ใช่ละว้าวพุ่งปีดชื่อนี้คือไม่ประมาณผมชอบชื่อนี้มากครับ ปีดเลย <laughs> แล้วก็อีกคนนะครับเอ่อชื่อว่า My Solar Miss นะครับ ก็พี่ฟ้านะครับ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ที เอส เฮ้ยเข้ามานานละ นี่แม่ทำมาเป็นลืมเขาไปได้ แล้ววันนี้นะครับ เราก็มานั่งคุยกันเฉยๆ ก็แบบว่าเฮ้ยว่างอ่ะทำอะไรดีอะไรเงี้ยแบบ เรามาถ่ายรูปและถ่ายวิดีโออะไรลงดีกว่าอย่างงี้แบบประมาณว่า วันนี้นะครับก็ เอาไงดีอะมาเตอร์เราเอาไงต่อดีมาเตอร์ เสนอหน้า <laughs> เสนอหน้ามีแน่นอนครับ แต่ไม่ใช่คลิปนี้ <laughs> เสนอหน้าเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมว่าผมจะพาไปเจาะเพจแต่ละคน ครับยังไงครับมาเตอร์ แนะนำ อ๋อใช่ครับเซิร์ฟ <laughs> ก็ ก็คือถ้าว่าใครสนใจนะครับที่มาเล่นกับเรานะครับ ก็ เรียกว่าไงดีอ่ะ ก็มาพูดมาคุยกับเราได้นะครับที่ โปรแกรม TeamSpeak สาม นะครับ เซิร์ฟเวอร์ greanfamily dot tst server dot com นะครับ หรือว่าติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 Facebook นะครับ slash Greanfamily Fanpage นะครับแม่คิดสนานเชียว นี่ครับ ตามมาเตอร์พิมพ์นี่เลย นี่ Greanfamily Fanpage dot tst dot com นะครับผม แล้วก็วันนี้ ถามว่าทำไมถึงไม่ใส่เสื้อ
มาเตอร์คะนี่มันชื่อเวอร์หรือเปล่าไม่ใช่ชื่อแฟนเพจ
ก็ นะครับ หรือว่าแฟนเพจนะครับ สามารถติดตามได้ที่อาเจส้มโชว์หน่อยครับ แฟนเพจติดตามได้ที่ไหนครับ ก็วันนี้นะครับถามว่าทำไมนะครับถึงไม่มีสปอนเซอร์นะครับ สนับสนุนเรื่องเสื้อผ้าสาวสวยนะครับ หรือว่าหนุ่มหล่อนะครับ ให้พิธีกรใส่นะครับ ก็อยากบอกว่าตอนนี้เขาก็เริ่มจะจนกันไปเป็นลายเป็นลายนะครับ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ <laughs> ไม่ได้จนนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม สปอนเซอร์ก็ยังจะโฆษณากัน เรื่อยๆไปนะ นี่ครับคือสปอนเซอร์เสื้อคู่ของเรานะครับ ก็คือเจ๊ส้มนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่ สวยงามกันเลยทีเดียวเชียว แต่เจ๊แกจะไม่กล้าใส่เสื้อของตัวเองนะครับ เพราะว่าใส่เสื้อของตัวเองแล้วตัวละครโหลเลย <laughs> โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ครับ ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็เจอกันในเกมก็ที่นี่ ที่นี่เลย เออ ที่นี่ ก็สนใจก็มาพูดมาคุยกันได้นะครับ มาพูดคุยหยอกล้อหยอกหลอกด่ากันได้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่โดนด่าบ่อยครับ จนชินคิดว่าเป็นคำชมเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับผม